ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิฏฐิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุตั้งใจกล่าวคำบูชาธรรมพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะโยโสตถาคโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าพระองค์นั้นพระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองอิเม หิสักการเร ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายมีจตุปัจจัยดอกไม้ธูปเทียนที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ยกขึ้นตั้งวางไว้ตามควรเหล่านี้ตังภควันตังพระธัมมังพระสังฆัง อะ ภิปูชยามิข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาโดยยิ่งโดยเคารพซึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งธรรมทั้งสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้หิตายะสุขายะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ ธรรมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัจจันทเลียนทิวรังอัญญาจาคาสันติทตตาปรชักชาติกาเทเตตุธรรมัง อนุกัมปิมังปะ ทัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุโขปัปปัตตาติอิติ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในอานิสงส์แห่งการบวช เพื่อเป็นเครื่องเฉลิมฉลองศรัทธา และสติ ปัญญาแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย มีท่านเจ้าภาพเป็นประธาน ที่ได้นำลูกหลานของตนเข้ามาบวชเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาในวันนี้ จนกว่าจะสมควรแก่เวลา ด้วยวันนี้ญาติโยม ก็ได้มาปรารภ ถึงลูกหลาน คือพ่อนาคทั้งสองซึ่งก็มีอายุครบที่ จะบวชเป็นภิกษุในพุทธศาสนาได้ จึงได้ปรารภ และก็ปรึกษาหารือกัน เห็นว่าตอนนี้มีความพร้อมเพรียงทุกสิ่งทุกอย่าง คือตัวพ่อนาคทั้งสองเองก็มีความพร้อม ส่วนทางเจ้าภาพ ก็มีความพร้อม ทางพระอุปัชฌาย์อาจารย์ท่านก็มีความพร้อม ทางตัวพ่อนาคเองที่ว่ามีความพร้อม คือมีความพร้อมโดยการเกิด เราได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้เกิดเป็นชายเป็นบุรุษที่สมบูรณ์ และอายุเราก็ครบ20 ปี ที่สามารถจะบรรพชาสมบทเป็นภิกษุในพุทธศาสนาได้ ที่สำคัญนั่นก็คือมีความศรัทธา ที่จะบวชในพระพุทธศาสนา ส่วนตัวเจ้าภาพเอง ก็มีความพร้อม คือมีความพร้อมแห่งหมู่ญาติ พร้อมที่จะช่วยเหลือเกื้อกูล อนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยสนับสนุน อุปถัมภ์ในการบวชลูกหลานในการครั้งนี้ และมีความพร้อมทั้งกำลังกาย กำลังใจและกำลังทรัพย์ ก็พร้อมที่จะบำเพ็ญการกุศลในการบวชลูกหลานของตนได้ ที่สำคัญนั้นก็คือ ความพร้อมของจิตใจ ที่เต็มเปี่ยมด้วยกำลังของศรัทธา ฉะนั้นเมื่อเรามีความพร้อมเช่นนี้แล้ว เราก็ปรึกษาหารือกัน และถือโอกาสอันดีที่พระอุปัชฌาย์อาจารย์ท่านก็มีความพร้อมที่จะ มอบเมตตา ช่วยรับกุลบุตรเข้าเป็นภิกษุในพุทธศาสนาได้ เราจึงเห็นว่าวันนี้เป็นวันดี เป็นสิริเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ประชุมงาน และก็จะได้นำพระนาคทั้งสอง เข้าไปสู่พระอุโบสถเพื่อจะได้รับเป็นภิกษุในพุทธศาสนา การบวชนั้นถือว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาล ยากที่จะหาบุญอันใดมาเปรียบมาปานได้ ดังพุทธบัญญัติที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่าสาธุปปัชชา ซึ่งก็แปลว่าการบวชเป็นความดีนักแล ที่ว่าการบวชเป็นความดี เพราะคำว่าบวช เป็นคำของพระมาจากคำว่าปัพพัชชาหรือว่าบรรพชา ซึ่งก็แปลว่าการเว้น คือเว้นจากการทำชั่วทั้งปวง คือความชั่วทั้งทางกายทางวาจาและก็ทางใจ ฉะนั้นกุลบุตรที่เขามาบวชเป็น
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าฉันข้าวราฟังเทศดามันได้ความสุขทางกุศลหลาย คือทายาทของยายแอ๋วช่างอ้อนมันเยอะครับ
ตอนมาตัดผมก่อนขายไหมนะดิ
ครับผม นี่ก็เป็นได้ดีแล้วครับ ถือว่าดีแล้ว
ก็คือการประพฤติ หรือการกระทำที่ไม่ดี ที่เป็นบาปเป็นอกุศลที่จะนำตนให้เกิดความทุกข์และจะทำให้ผู้อื่นได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆ
ขอบคุณมากนะครับ
ก็คือการฆ่า
ขอบคุณมากครับ
การลักทรัพย์
ขอบคุณมากนะครับ
ส่วนทางวาจาก็คือการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบเพ้อเจ้อ ส่วนทางใจก็คือโรคจากใจของคนอื่นเขาในทางที่ไม่ชอบ พยาบาทปองร้ายคนอื่นเขา มีความเห็นผิดเห็นชอบ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าความชั่ว หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าบาป เรียกว่าอกุศล หรือบางครั้งบางคราวท่านก็เรียกว่าทุจริต ซึ่งก็หมายความอันเดียวกัน คือการกระทำเช่นเดียวกัน เมื่อทำแล้วก็จะให้ผลเป็นความทุกข์ ตนเองเมื่อเวลาบาปกรรมที่เราทำเอาไว้ ก็จะส่งผลให้เราได้รับความทุกข์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ในมนุษย์ ความทุกข์ในอบายภูมิ เพราะแม้ว่าเราจะได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่ถ้าบาปอกุศลที่เราทำมันส่งผล ก็จะส่งผลให้เกิดความทุกข์ทั้งทางกายทางใจของเรา ยิ่งถ้าหนักเข้าไปกว่า